3 2 1ครับผมลุย
ไปครับผม
มันเข้า2รางวัลเลยนั่นน่ะ
เอาโดนนี่วะโอ้ย
โอ้ยโดนว่ะ
เอาแล้วหนึ่งโดนแล้วครับ
มาแล้ว
ไซส์เกือบโลแล้วนะเนี่ย
ได้ไหมได้ไหม
ปลาเล็กแต่ผมไม่เล็กนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้พวกเรามีกิจกรรม ของคนไทยในซิดนีย์ออสเตรเลียนะครับผมการแข่งขันตกปลาชายฝั่งนะครับผม มีคณะกรรมการเดี๋ยวรอถึงเวลานะครับเราจะอธิบายกติกากันนะครับผม สำหรับวันนี้ชุดอุปกรณ์ที่ผมมาใช้นะครับผมจะใช้คัน 9 ฟุตนะทุกคน คัน 9 ฟุตลอกเบอร์ 2005 นะครับ สายผม up size ขึ้นมาสายผมใช้ 15 ปอนด์ สาย shock lead ผมก็ เพิ่มขนาดขึ้นมาเป็น 15 ปอนด์เหมือนกันนะครับผม ต่อ FG Note นะครับไม่ใส่ตะกั่วนะครับตกแบบฟรีไลน์สายวิ่งแต่ว่าวันนี้ผม มีอุปกรณ์เสริมนะครับคือไส้สปริงนะทุกคน ผมจะใช้ไส้สปริงแล้วก็มี stopper 2 ตัวนะครับ กลางและตัวเบ็ดผมใช้เบ็ดตูดแบนนะครับ ตูดแบนเบอร์ 6 ของกามานะครับผม ตูดแบนเบอร์ 6 ของกามาคสึนะครับ อุปกรณ์คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เหยื่อที่ผมจะใช้ตกจะมีขนมปังอยู่ในถัง โอเคเดี๋ยวรอสมาชิกมาครบนะครับ แล้วก็รอกรรมการอธิบายกติกานะครับผม ตอนนี้มีสมาชิกมาเพิ่มนะครับน้องเล็กครับผม ตัวตึงตัวตึงนี่ตัวตึงเด็กใหม่เด็กใหม่
แล้วก็ทีนี้เราก็เอามา
พักผ่อนตามอัธยาศัยครับกินข้าว เตรียมอุปกรณ์รอครับรอสมาชิกท่านอื่นๆที่กำลังเดินทางมานะครับผม ตัวโคตรใหญ่เวิร์ดว่าเขาดูหน่อยสิ
ซ้อมนะครับอันนี้แค่ซ้อมนะ
หมู
ครูพูดแต่สู้ไปก่อน
หมูสนามจริงสิงสนามซ้อมมาเนี่ย โคตรใหญ่จริงโอ้โหบีม
สวยแต่เป็นปลาผอมนะ
ผอมมากเลยอร่อยนะ
ดี
ไปคุดไปคุดนะ
ยังไงก็ได้ไซส์แน่นอนวันนี้
ปล่อยไหมจะเอาหรือปล่อย
เอาครับตัวนี้
เอาเหรอ
คนชอบกิน
ตอนนี้สมาชิกของเรายังมาไม่ครบนะครับผม ซ้อมมือกันไปก่อนครับ ตัวเต็งตัวเต็ง
ตัวเต็งเต็งหนึ่งเหรอ
เติมพลังไว้นะ
สบายกว่านี้ อร่อยอร่อยกว่านี้อีก
นี่คือสมาชิก ที่เข้าร่วมแข่งขันในวันนี้ครับ18 คนนะครับแต่ยังไม่ครบนะ กำลังเดินทางมาอยู่ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูอุปกรณ์ของแต่ละท่านนะทุกคน แต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาไม่ มาดูลอกกับคันนะครับใช้คันอะไรครับ นะครับ
เมอร์เซเดส
เดี๋ยวนะครับของพี่นกนะครับ
ครับผม
นี่ไม่ต้อง
คันเมอร์เซเดสรอบ
ก็ ลอกสเตลล่าครับผม คัน Shimano Exsence Zoom ครับ
ครับผมคันจันเบิร์ดครับ
ไม่ได้ปลาไม่
อ๋อเตลล่าเหมือนกัน รอครับรอเวลากินเบียร์รอก่อน โอ้ ใช่ไหม
อันนี้ของพี่ครับ Exist SLP ครับ ขา
การหนึ่งแม่งมาแล้วแต่มันไม่บอกรถไง
จอติก้า เบอร์ 2005
คันกี่ฟุตพี่
คัน 8.6 ครับยามากะ
มันขับรถมาคนเดียว น่าจะแข่ง
ยามากะ
เวท
ชุดเดียวแล้วก็ยาวไปเลย
แม็กซิมัม 40 กรัม
ชุดนี้เท่าไหร่ราคาทั้งหมด
จุ
จุๆบอกไม่ได้เมียอยู่บอกไม่ได้ดู ตอนนี้เวลาเที่ยงครึ่งแล้วนะครับ สมาชิกของเรายังมาไม่ครบนะครับผม
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
พวกเราก็เลยต้องรอก่อนรอให้ มาครบแล้วค่อยแบ่งสายแล้วก็บอกกติกาแล้วก็เริ่มแข่ง เดี๋ยว หมูสนามจริงครับอันนี้แค่ ไอ้ลองคันเบ็ดนะครับผม ได้ตัวเบิ่มเลย ถ้าช่วงในเกมคิกแข่งขันเนี่ยผมได้ ไซส์นี้รู้สึกยอดมากเลยนะเนี่ย มาแล้วครับ รับรางวัลเลยไหม รับรางวัลเลยไหม
ครับปลาซ้อมพี่เต๋ามาแล้วเต๋าไลฟ์สไตล์ Fishing ครับโอ้โหดูไซส์ดูไซส์
บอกแล้ว หมูสนามจริง
โชว์ไซส์ก่อนโชว์ไซส์ก่อน หันมาโชว์ไซส์ดิโอ้โหไม่ใช่เล็กๆครับตัวนี้ครับ
หมูสนามจริงสิงสนามซ้อมครับ
ถ้าในกติกาแข่งคือได้รางวัลเลยครับตัวนี้คือแซลมอนออสเตรเลียนะครับแต่ตอนนี้ไปซ้อมอยู่
แซลมอน มีครีมไหมมีครีมไหม
ปวดเหรอปวดได้ง่ายนี่
โอเค โอเคงั้นผมให้น้องเขาไปแล้วกันนะเพราะว่าไม่ได้อยู่ในช่วงแข่งขันนะครับผม มาทุกคนตอนนี้ได้เวลาลงขันแล้วครับ1 คน 50 ดอลครับ
นี่มาครับ พี่เต๋าตัวเต็งลงแล้วนะครับ
ผมกับพี่รัน
เต๋า Lifestyle Fishing ครับ
โอ้ตอนนี้
Fishing กับเชฟเบิร์ด
ไม่มีใครเต็งครับมันอยู่ที่โชคที่ดวงทั้งนั้นครับผม
โอเค
อยู่ที่โชคที่ดวงทั้งนั้นผมกับพี่รัน
ดูกติกาเราเช็คมาไว้ตรงนี้
พี่รันสองคน
เต๋ากลัน เอาไหมครับพร้อมไหมครับวันนี้
ตัวนี้ก็ได้นี่50
โอเค
ตอนนี้ลงขันครับ
ตกลงกติกากันเรียบร้อยนะครับ
คนละ50 บาท1 คน 1 คันนะครับผมจะตกแบบไหนก็ได้ครับแล้วแต่สไตล์แล้วแต่เทคนิค
พี่เนมเก็บก็ได้นะ
ขอเดียวเกี่ยวปากนะครับผม
กันนอกเท่าไหร่อ่ะ
50
50หรือเยอะกว่ารางวัลนะ
พันนอกเยอะกว่าพันในอีก
เบิร์ดไม่ลงใช่ไหม
ลงทั้งสองไงพี่มันหาผมไม่หายเลย
เอาเหรอ
อันก็คือรางวัลที่ 1 จะอยู่ที่ 400 เหรียญ
โอเค
บวก gift voucher ครับผม 120 แล้วก็บวกแขน balance ตัวนี้ครับผม
ตัวนี้240 เหรียญ
249 เหรียญครับผมตัวนี้ให้เป็นของรางวัลที่ 1
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แล้วก็ แถมอีกว่ะ รางวัลที่2เป็นรางวัลปลาใหญ่สุดนะฮะ250 เหรียญ แล้วก็บวก gift voucher จากโชว์เหนือครับผม
โชว์เหนือ
โชว์เหนือ
สนับสนุนด้วยโชว์เหนือครับขอบคุณร้านโชว์เหนือนะครับที่สนับสนุน
ขอบคุณร้านโชว์เหนือที่สนับสนุนนะครับ
gift voucher ร้านโชว์เหนือนะครับ
ในไทยทาวน์
ครับผมร้านโชว์เหนือนะครับผม
โอเค
แล้วก็บวกด้วย balancer
บวกด้วย balancer ครับผม balancer ตรงนี้ balancer ของรางวัลที่2นะฮะ นะครับผมก็รางวัลที่แล้วก็รางวัลที่3ปลาเล็กสุดปลาเล็กสุด
นับเป็นเซนติเมตรนะครับวัดเรา
จะได้เงินรางวัล150 เหรียญบวกกับกระเป๋า
นักตกปลาทุกคน
กระเป๋าเก็บของนะครับผม นะฮะก็รางวัลที่3ผมรางวัลที่4ก็จะมีเงินรางวัล100 เหรียญบวก
ปลาแซลมอนกับ kingfish นะครับตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้าย
คนที่ได้หลังสุดได้
ใช่ครับผมนี่ครับจะได้กล่องนี้ด้วยครับผมอีกหนึ่งรางวัลนะครับผม
โอเค
ส่วนนาทีทองตอนนี้ของเรามีแค่หนึ่งครับผม
ขอโทษทีเพราะว่าที่แรกว่าจะลงสิ่งที่ว่าคุด5รางวัลรางวัลละ50แต่ว่า
ใช่
เรามาคำนวณ
แล้ว
คำนวณจากที่เราลงเราต้องมาหักนี่
ใช่มันจะเหลือแค่1รางวัลรางวัลนาทีทองนะครับแล้วก็ถือว่า
นาทีทองหนึ่งรางวัล
จบแล้วก็
เราไม่มีสปอนเซอร์เงินสดไง
แล้วก็แดกเหล้ากัน
แล้วก็กินเหล้ากันสังสรรค์ปีครับ
โอเค
ไปลุย
เป็นอะไรครับรางวัลนี้นาทีทองจะเป็นอะไรครับ
รางวัลนาทีทองก็จะเป็นบัตรรับประทานอาหาร
นะครับ
นาทีทองแล้วขอใช่ไหม
ร้านอาหาร
gift voucher ครับผม
โชว์เหนือนะครับ
โชว์เหนือครับผมขอบคุณสปอนเซอร์โชว์เหนือด้วยนะฮะ
นาทีทองนี่คือว่าเป็นปลา Trevally ตัวแรกตัวเดียว
ใช่ครับผมตัวแรกครับผม
Trevally เน้น Trevally เหรอ Trevally นะครับ
วันนี้เราเล่นเกม Trevally กัน
โอเคนะครับ
ครับผม
ปลา Trevally ปลา
เข้าใจตรงกันนะครับ
โอเคเข้าใจตรงกันครับ
แต่ว่าถ้าใครมี
เคลียร์นะครับผม
ไม่เข้าใจกติกาต้องเราต้องเคลียร์กันก่อนคุยกันก่อน
รอเสียงกรรมการครับ รอเสียงกรรมการให้สัญญาณครับ
ขอสัญญาณครับผม3 2 1ครับผมลุย
ไปครับผม โอ้โห สายใครเป็นสายใครไม่รู้ครับ โอ้โห เกมเริ่มแล้วครับ เร็วเร็ว ไม่ใช่เหรอ คนข้างๆอัดแล้ว เอาสายพี่ว่ะเดี๋ยว โดนสายใครวะเนี่ย โอ้ยพันกันสนั่นเลยว่ะ ชิบหายแล้ว สายผม สถานการณ์ตอนนี้พี่รันได้หนึ่งตัวแล้วครับ ไกลๆหน่อย
ไงจะมาบอกกันไปดมขี้
ใครมีสูตรเด็ดอะไรเอามาใช้ให้หมดครับนะสูตรเด็ดสูตรเด็ดเอามาใช้ให้หมด
แอคเหยื่อ
เท่าเดิม
ขนมปังแอคเนี่ย
ไซส์เกือบโลแล้วนะเนี่ย ไซส์สวยด้วยอ่ะเกือบโลเลยอ่ะ มีคนได้ปลาไป2 คนแล้วครับ
มันเข้า2 รางวัลเลยนั่นน่ะ
เอาโดนนี่วะโอ้ย
โอ้ยโดนว่ะ
นึกว่ามี กินคามือเลยโมจะถ่ายไอ้นั่นอยู่ ใช่นะผมอยู่ข้างล่างเนี่ย
ครับผมไปเลยครับไปเลยครับ
โอ้ มาแบบงงๆ
โอ้โห เล็กนะครับ
วัดไซส์ก่อนเผื่อได้
สู้ไม่ได้นะครับ
จะติดรางวัลกับเขาบ้าง ตัวแรกมาเลย
โอ้ผมไม่ไปดูปลามึงเหรอ ไม่ดูปลาตัวเองเหรอ
ไซส์สวยอยู่ กรรมการ แต่ไซส์ใหญ่แต่ไม่น่าติดอ่ะเพราะว่ามัน โอ้ใหญ่กว่าว่ะ
โอ้ไม่น่าถึงว่ะตัวนี้อ่ะ
มาดูไซส์ปลาผมนะโอเคนะปล่อยนะ
เอาปล่อยนะครับผมปล่อยนะครับ
เท่าไหร่
5.4
5.40 ครับผม
0.54 นะ
0.54 ฮะ
เสา
สถานการณ์ตอนนี้เงียบกริบ โอ้ตีออกซ้ายแล้วผม มาลุ้นปลาเล็กก็ได้ครับปลาใหญ่ไม่ได้ลุ้นปลาเล็กครับ เอาทุกรางวัลที่มีสิทธิ์
90นะปลาเล็ก
ฝั่งนี้ก็เงียบ
ทำดีตีไม่สูงเกินนะ
ปลาเล็กก็20 เซนนะโอ้โห เอาแล้วหนึ่งโดนแล้วครับ
ขอโทษครับ
ปลาอะไร
ปลาอะไร
มันโดดไปแล้วนี่
ขอสวิงเลยดิ
ขอสวิงเลยดิ
สวิงสวิง
สวิง 10% นั่น Trevally Trevally ใหญ่ใหญ่ Trevally ใหญ่
ทำได้ใหญ่ทำได้ใหญ่
Trevally ใหญ่
โคตรใหญ่อะ
ไม่ใหญ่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 มาก เอาเข้าหินเข้าหิน เข้าหินแล้วหนึ่งไอ้อ๋อ
เรียบแค่เรียบร้อยครับผม
มีสวิงด้วยปวดแขน ได้เหยื่อปลาปวดแขนนะถือเบ็ดจะปวดแขน
เอาไม่เข้ากี่วันนี้ไม่ใช่เลย
โหกุ้งแช่น้ำปลา
วาซาบิฝั่งนี้พี่
อันนี้กุ้งแช่น้ำปลา มือเลยใช่ไหม ไม่มีตะเกียบนะ
มีบ้านเรากินกับไอ้ซาลารี่อ่ะที่เขาลงเรืออะไรกันอ่ะที่เขาเป็นซาลารี่
อร่อยจริงหวานเจี๊ยบ เอาแล้ว นะครับปลาออกเดี๋ยว
ไปของปะวะ
ปลามาขวาครับผมแอกระวังเด้อ
ครับผม ผมก็กินอยู่
กรรมการวิ่งอย่างเดียว เอาแล้วเอาแล้ว ได้ไหมได้ไหม
มีไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่
พี่เต๋ายังไงพี่เต๋า โอ
ขอบ้คุณครับ
ยต้องวัดไหมเนี่ย
เผื่อได้ปลา
เผื่อได้ปลาไซส์นะงั้นผมวัดนะ
ไซส์ ลองดู
เป็นเซนติเมตรนะฮะ
ตัวที่สอง ตัวที่สองมาแล้วครับโอ้โหหาตัวยากมากวันนี้
หาตัวยากมากครับวันนี้นะ นะฮะ
อ๋อ
เซนติเมตรนี่คือเราต้องใหญ่กว่า37นะ
ใส่อยู่กว่า37โอเควัดดู
ต้องใหญ่กว่า37เซนติเมตรนะครับ
ลุ้นครับลุ้น
นี่ครับอยู่นี่
หัวถึงหาง
หัวถึงหาง
ปั๊บปั๊บปั๊บ
33อะไรเนี่ย
ตัวตั้งใหญ่
นะครับตัวน้อยตัวนี้
33ครับผม
33เองเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ ตอนนี้หมดเวลาการแข่งขันแล้วนะครับผม แต่เราจะมี นาทีทองนะครับใครได้ปลาตัวแรกเป็นปลา Trevally นะครับผม ก็จะได้50 ดอลนะครับนาทีทอง พี่รันได้ไซส์ได้ปลาแซลมอนนะ รางวัลที่ 4โอเคนะ
50คืนไหนกันดีวะ
ผมได้37ไซส์ความยาวแต่ว่าโดนเตะลงแล้ว มีคนได้ที่หลัง38
หรือเปล่า
บีม น้องปกป้องโดนแล้วครับนาทีทอง ถ้าเป็น Trevally นี่เก็บเบ็ดแล้วนะ
Trevally อ่ะ Trevally ตัวทาวิ่งงั้น Trevally เหรอ
Trevally ครับ Trevally
โอ้ย โอ้ยเรียบร้อย จบเกม
กินเบียร์ดีกว่า
เก็บเบ็ดครับทุกคนเก็บเบ็ดครับ
กินเบียร์ดีกว่า
ได้ปลาไซส์37ครับผมแต่ว่ามีคนได้38ทับผมไปแล้ว โอ้ชวดไปเลย ได้ปลา2ตัวนะครับแต่ว่าไม่ติดรางวัลเลยผมอะ
ผม
มามอบรางวัลให้น้อง
ครับผมจากร้านโชว์
ร้านโชว์เหนือนะ
50 ดอลครับผม
เอาอันนี้ไปกินอะไรก็ได้
ครับผมไปกินอะไรก็ได้ที่ร้านโชว์
แต่มึงห้ามกินเด็กเสิร์ฟนะถ้ากินเด็กเสิร์ฟ
ครับผม
เลย
กี่ voucher 50 ดอลนะครับผมร้านอาหารโชว์เหนือนะครับสปอนเซอร์ของเราร้านโชว์เหนือ
รางวัลที่4รางวัลปลาแซลมอนนะฮะ
วิลัน ทีมงานติดเป็น1รางวัลครับผม
รางวัลที่100กับกล่องครับผม
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ที่4ครับ
รางวัลที่4ครับผมรางวัลที่4ฮะ
ต่อไป
รางวัลที่3ครับผมปลา
เล็กรางวัลปลาเล็กใครครับ
ตายครับผมตาย
พี่นี่
พี่ชายปลาเล็กไม่เล็กปลาเล็กแต่ผมไม่เล็กนะครับ ปลาเล็กแต่ไม่เล็กนะครับ
ปลาเล็กครับ
ปลาเล็กแต่ไม่เล็กนะครับ
รางวัลที่สาม
โอ้โห
โอเค ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ไม่เล็กครับเราไม่เล็กครับ
รางวัลที่สองครับ
รางวัลที่สองมาใคร
รางวัลที่สองครับผมป๋า
ป๋า
250กับ gift voucher โชว์เหนือนะครับ
250 ดอลนะครับ
ขอบคุณร้านสปอนเซอร์ร้านโชว์เหนือด้วย
โอเค
Balancer ด้วย balancer balancer อีกตัวหนึ่งครับผม อันนี้เอาไว้ของแต่งรอบ
เอาให้ผมครับมา
ของแต่งรอบครับผม ฮะมองกล้องฮะ
กี่ร้อยอ่ะ
ครับผมก็รวมๆอยู่กับ400นะ300 400ได้
โอเค
ครับผมครับผมครับ
แต่เราที่หนึ่งมันกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยว
ก่อนมอบรางวัล
รอนิดหนึ่งครับโอ้ยหวานเจี๊ยบ
รางวัลที่หนึ่งครับผม gift voucher ครับผม
เป็นเงินกี่บาทครับ
โชว์เหนือ
เป็นเงินสดกี่บาทครับ
เงินสด 400 เหรียญครับผม
ทั้งหมด400 เหรียญครับแล้วก็ไม่รวมขาแต่งนะครับ
ขาแต่งไลเวอร์ครับผมอีก 249 ดอลครับผม
สุดยอด
โอ้โหรับไปเต็มๆครับผมแล้วมีขันนอกอีกฮะขันนอกขันนอก
ขันนอกนี่
ขันนอกครับผม
นอกอีกแล้ว
สองรางวัลเลยอะ double
ขันนอกครับผม
นอกยังไง
มันใช่เหรอ
เท่าไหร่ครับ
ขันนอกอยู่ที่ได้อยู่1 2 3 4 5 6 300 เหรียญ
300 เหรียญทั้งหมดเป็น
ขันนอก
วันนี้คือวันนี้เกือบพันเหรียญครับ
เกือบพันเหรียญครับผมรางวัลที่หนึ่ง
ยินดีด้วยยินดีด้วยครับสุดยอดสุดยอด
ดูมันเนี่ย
กินกันเองอันนี้กินกันเอง
อันนี้ข้องใจกับไอ้สองคน
ครับผม
มีครับ
40 ดอลนะ
นี่ข้างนอก
คือทีมงานของเราก็คือว่ารักนะครับคนไทยตกปลาที่นี่ครับดูบรรยากาศกัน
ขอบคุณครับ
ทุกคน happy
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ทุกคนฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
กดหัวใจให้พี่ผมเยอะๆด้วยนะครับ
กิจกรรมตกปลาชายฝั่งซิดนีย์ออสเตรเลียครับผม
คนไทยหายากมากเลยครับการกิจกรรม
สนุกมากครับไม่ได้รางวัลไม่เป็นไรเราไม่เสียใจเลยครับผม
ไม่ได้ทั้งคนเลยครับเราเก่งนะครับ
คนเก่งๆตายเรียบครับวันนี้ครับ
วันนี้ไอตัวทีบ
นี่แหละครับผลงาน
มีพี่รันไงมีพี่รัน
นี่แหละที่บอกว่าไอ้หมูสนามจริงสิงสนามซ้อมของจริง
อันนี้คือ